ก็คือก่อนหน้านี้คืออยู่กรุงเทพค่ะแล้วก็หลังจากแต่งงานก็กลับมาอยู่บ้านแม่ก็จะปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็เลยมาคุยกันในครอบครัวว่าอยากจะเดินตามรอยพ่อเนี่ยจะทำยังไงที่บ้านก็ไม่โอเค <laughs> ถ้าเรารอหมดหนี้หมดสินเราก็หมดแรงเหมือนกันมันเป็นอาชีพที่เราอิสระอยากจะทำตอนไหนอยากจะพักตอนไหนมันก็โอเค
สวัสดีครับพี่กระถินแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อชลิตาไทยแก่นชื่อเล่นชื่อกฐินค่ะก็ทำสวนเกษตรตามรอยพ่อค่ะอาอยู่ที่ตำบลสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะใช้ชื่อศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านกระถินค่ะก็คือก่อนหน้านี้คืออยู่กรุงเทพค่ะแล้วก็หลังจากแต่งงานก็กลับมาอยู่บ้านเราก็เห็นว่าในบ้านเรามันน่าจะทำอะไรที่ในเรื่องอาหารนะคะแหล่งอาหารที่ปลอดภัยก็เกิดแนวคิดว่าอยากจะทำข้าวปลอดสารอาหารปลอดภัยก็อาจารย์ที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงบางค้าก็ชวนให้อยู่ว่างๆไปอบรมไหมอะไรเงี้ยไปก็ไปลองไปดูก็ได้ไปอบรมผู้นำแล้วก็อาจารย์ยักษ์เนี่ยก็มาให้คำบรรยายในเรื่องศาสตร์พระราชาแล้วก็ได้ดูหลักทรงงานของพ่อหลวงเลยคิดว่าสิ่งดีๆแบบนี้มันน่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราบ้างอะไรเงี้ย ก็ก็อยู่ได้นะเราคิดว่าเราอยากอยู่กับธรรมชาติอะค่ะคุยกันกับอาจารย์เนาะบอกว่าหนูอยากจะมีสิ่งแบบเนี้ยเกิดขึ้นในศูนย์ของเราในบ้านของเราเดิมด้วยที่เนี่ยเป็นบ่อปลาสองบ่อแล้วก็ล้อมรอบด้วยคันกล้วยแม่ก็จะปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็เลยมาคุยกันในครอบครัวว่าอยากจะเดินตามรอยพ่อเนี่ยจะทำยังไงคุยกันว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านก็ไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคเลยเขาบอกว่าเราอ่ะมีหนี้มีสินถ้าเดินตามรอยพ่อเนี่ยถ้าเราหมดหนี้หมดสินเราค่อยเดินตาม ถึงจะได้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถ้าเรารอหมดหนี้หมดสินเราก็หมดแรงเหมือนกันฉะนั้นเราควรที่จะทำอะไรไปพร้อมๆกันดีกว่าไหมก็มาคุยกันนั่นแหละเขาถึงจะโอเคค่ะ ก็คือเราก็มาเดินดูพื้นที่เราก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วก็ออกแบบพื้นที่ของเราวางวางทิศทางเลยค่ะก็คืออยากให้มีฐานเรียนรู้ต่างๆในศูนย์ของเราเหมือนกับที่เราไปดูงานนะคะ แผนไว้ว่าอนาคตเราอาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้หรือเบื้องต้นเนี่ยให้เรามีฐานการทำปุ๋ยทำดินอะไรของเราเนี่ยให้สะดวกกับตัวเราก่อนก็ค่อยๆก้าวเราเอาหลักทรงงานมาใช้เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำแล้วก็ทำทีละอย่างเนี่ยค่ะ อุปสรรคเหรอ น่าจะเป็นทุนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆทำเราเราคิดว่ามีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นค่อยๆเริ่มเริ่มจากการปลูกผักให้เขาเห็นแม่บอกว่ามึงทำไม่ได้หรอกมึงอยู่กรุงเทพมึงไม่เคยทำก็ค่อยๆเริ่มทำพอเราทำได้แล้วเขาก็ทำให้เขาเห็นทำให้เขาเชื่อก่อนว่าเราทำได้ ค่อยๆเริ่มทีละจุดอะค่ะ ก็ไปดูงานหลาย ๆ ที่แล้วก็ลงมือทำจริงเลยค่ะ ทำด้วยใจ เราตั้งใจที่จะทำ แล้วก็ตั้งใจที่จะเดินตามรอยพ่อ ทำยังไงให้เราได้ประหยัดลดต้นทุนในบ้านของเราค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยที่สำคัญ ก็บนพื้นที่ตรงนี้ปรับพื้นที่ตรงนี้เลย สิบสาม ไร่ค่ะ ก็คือเราตั้งปณิธานเลยว่า สิบสาม ไร่ ภายใต้ปณิธานเนี่ยเราจะทำงานถวายพ่อหลวงด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ในเรื่อง อ่า เขาเรียกว่าทฤษฎีใหม่เนาะ แหล่งน้ำสำคัญค่ะ บ่อน้ำที่เนี่ยจะลึก หก เมตรทุกบ่อเลย แล้วก็เชื่อมต่อด้วยท่อ ฐานแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็นการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆถัดมา ก็จะมีฐานการทำดิน ทำปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ปี ห้าเจ็ด ค่ะ เราก็มาเริ่มทำปี ห้าแปด เราคิดว่าโอเค เราได้อยู่กับธรรมชาติในบ้านของเรา เราสร้างสุขกับให้คนในบ้าน แล้วก็คนรอบๆเนี่ยเขาก็มาช่วยมาดูแล ถ้าสังเกตคนเมืองก็จะมีเรื่องเครียดอยู่ตลอดเวลาเนาะ ทำงานไปใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เราเนี่ยมาอยู่เงี้ย มันเป็นอาชีพที่เราอิสระ อยากจะทำตอนไหน อยากจะพักตอนไหนมันก็โอเค และที่สำคัญคือเรามีแหล่งอาหารของเราโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขา คือหนึ่งเลยคือความสุขในบ้านของเรา คนในครอบครัวเห็นว่าเราทำได้จริง ทำแล้วช่วยกันทำ คือที่เนี่ยจะมีเด็กๆสามคนเนาะ ลูกสามคนก็พากันทำค่ะ เราได้ปลูกฝังลูกเราด้วย อย่างน้อยเช้าขึ้นมาเนี่ยเด็กๆก็ไปเก็บไข่มาทำอาหารมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้แบบวิถีบ้านๆแค่นั้นเอง พอหน่วยงานค่ะ เห็นว่าเราทำแล้วเราตั้งใจทำจริง มีฐานเรียนรู้สามารถสอนคนได้ เขาก็เข้ามาศึกษาดูงาน เริ่มต้นจาก หน่วยงานภาครัฐอะค่ะ เข้าพาเกษตรกรเข้ามา คือของใช้ในชีวิตประจำวันเรา ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานซักผ้าล้างรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แชมพู อันนี้ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนที่เราต้องใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วมันก็สามารถเพิ่มรายได้ให้เรา ก็เริ่มจากจุดเล็กๆอะค่ะ ค่อยๆขยายไปหาใหญ่ ทำเท่าที่เราทำได้ก่อน เราจะใช้อะไรณจุดนั้น เริ่มที่ใจเราค่ะ แล้วก็ลงมือทำ ก่อนนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะมีแนวคิดอยากจะมีเกษตรหลังวัยเกษียณ หรือก่อนวัยเกษียณ คือเราต้องไปศึกษาดูงานหลากหลายพื้นที่ เราก็มาเริ่มจากจุดเล็กๆของเราก่อน เราอยากจะเริ่มจากอะไร ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาเงินทุนไปลงทุนเลย โดยที่ไม่ได้มีองค์ความรู้ก็ยากอยู่นะคะ อ๋อแรงบันดาลใจข้างบนเลยค่ะพ่อหลวงของเราเลยค่ะก็คือพ่อหลวงเนี่ยจะคือพลังของเราเลยด้วยความตั้งใจของเราไม่ว่าจะฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมามากมายแค่ไหนเราจะมีพ่อหลวงเป็นพลังพร้อมที่จะก้าวไปเราจะไม่เหนื่อยไม่ท้อค่ะก็อยากให้หลายๆคนมองภาพที่พระองค์ท่านทำงานเพื่อเพื่อประชาชนอยากจะให้เข้ามาศึกษาที่นี่ยินดีนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรเราต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดแล้วก็ทำค่อยๆทำไปค่ะเชื่อว่าทำได้
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ